สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เรามาพร้อมกับท่านศิริศักดิ์สิริมังคลานะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมหน่วยงานบูรณาการมาตรวจแรงงานประมงไทยนะคะนอกจากให้ความรู้ในเรื่องของ แรงงานต่างๆสวัสดิการต่างๆแล้วเราก็มารณรงค์ในเรื่องของการทำให้แรงงานประมงในจังหวัดสมุทรสงครามของเราถูกต้องตามกฎหมายนะคะจังหวัดสมุทรสงครามมีแรงงานต่างด้าวกว่า สองหมื่น คนนะคะแล้วก็เป็นแรงงานในภาคประมง สองพันสองร้อย คนนะคะส่วนในรายละเอียดอย่างไรเราไปฟังจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกันค่ะ
ก็วันนี้เป็นชุดเฉพาะกิจตรวจคุ้มครองแรงงานประมงในทะเลนะครับ ซึ่งภารกิจก็จะไป ในเรื่องของการดูว่าการ ที่นายจ้างนำแรงงานประมงลงไปปฏิบัติงานในเรือเนี่ยได้มีการดูแลคุ้มครองเกี่ยวกับเรื่องของสวัสดิการต่างๆให้กับแรงงานมากน้อยเพียงใดนะครับแต่เนื่องจากว่าเป็นการตรวจในลักษณะของบูรณาการเพราะฉะนั้น การที่มีหน่วยงานต่างๆซึ่งมีกฎหมายอยู่ในมือของแต่ละหน่วยงานก็จะไปร่วมกันในเรื่องของการดูเรื่องกฎหมายต่างๆในความรับผิดชอบของส่วนราชการต่างๆด้วยนะครับก็จะมีทั้งในส่วนของจัดหางานของประกันสังคม ของหน่วยงานทางทหารนะครับ แล้วก็หน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการที่จะไปดูว่าการปฏิบัติกับแรงงานต่างๆเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายที่ส่วนราชการต่างๆรับผิดชอบไหมนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยในการไปตรวจเนี่ยผมก็ได้เน้นย้ำเรื่องเกี่ยวกับแนวทางว่า ถ้ากรณีที่ มีการปฏิบัติไม่ถูกต้องบ้างเล็กน้อยอะไรเนี่ยก็ให้เป็นลักษณะของการตรวจแนะนำเพื่อให้ ผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายให้ถูกต้องนะครับก็คือขอให้ผู้ประกอบการเนี่ยได้ ศึกษาแนวทางตามนโยบายต่างๆที่ทางราชการได้กำหนดขึ้นมานะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติเนื่องจากว่า แรงงานประมงเนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวเนื่องจากว่าเราก็ถูกจับตามองจากสังคมภายนอกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง ประเทศอื่นๆนะครับว่าการปฏิบัติต่อแรงงานของเราเนี่ย เข้าข่ายในเรื่องของการค้ามนุษย์หรือไม่อย่างไรซึ่งตรงนี้รัฐบาลได้ เน้นย้ำว่าเราจะต้องมีการควบคุมกำกับดูแลให้ปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎหมายทุกอย่างเพื่อป้องกันไม่ให้ถูกข้อครหาต่างๆนะครับ